สวัสดีครับ aunmusicshop นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวกับตัว Magic Ball นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกบอลไฟนะครับผม ตัวนี้เราจำหน่ายที่ 1,350 บาทเท่านั้นนะครับผมเรามาดูแบบทีละอย่างแล้วกันนะครับ เป็นโปรแกรมเลยนะครับผม โอ้มาแล้ว อันนี้แบบที่1นะครับผม สวยมาก แบบที่2ครับ นี่แบบที่2นะครับ เรามาดูแบบที่3ครับนี่แบบที่3จะเป็นสีฟ้า แบบที่4แบบที่4นี้จะเป็นสลับกันนะครับผม มาดูแบบที่5กันบ้าง แบบที่5ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแบบที่6มาแบบที่7ครับ แบบที่7นี่จะเป็น ลางๆหน่อย มาดูแบบที่8ครับผม นี่จะเป็นตามจังหวะมือนะครับ เหมาะสำหรับเพลงช้า ต่อไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับโปรแกรมสุดท้ายนี้เหมาะกับเพลงเร็ว สนใจติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ